เออบักเกี้ย
ว้าว
บักเกี้ย
ว้าว
ได้ ไผ่บ่ถึกแป้งเอาไปเลยห้าล้านเกม ไปกันนะเริ่มตุจอยไหวปะ
เริ่ม
ไป
ตุจัน
ไป
ไหวแล้วมาเลยคนแรกค่อยๆก่อนเด้อ มักนัด อันน่ะมักนัด
ถึก
เก็บตัวโลดเอาออกพร้อมเด้อ
มาต่อมา
ห้ามซองมึงเด้อ
ผักแอปเปิ้ล
เออถึ
เอ อ
ก
ว้า ตุจอยมาพอดเด้
<laughs> มาตัวจอยตัวจอย
มักเนาะ
มากอย่างเนาะมากอย่างเนาะ
เฮ้ย มาอย่างเนาะ
มักแตงมักแตง
ถึกเออโอ้
ว้าว
โอ้ยหลุดมือละ
โอเค
จับออกมาพร้อมตุจอย
จับออกได้บอจับออกได้บอ อ่า
ก็เอาไปไปทางหลัง
ไอ้บอยมา อย่างเนาะ
แอปเปิ้ล
บอถึก
อืมเป็นค่อยได้ยังไงตุจอย
คิง
เออ ตัวจอยมาตัวจอย เออเอา
บักเกี้ยง
ถูกต้อง
ป้าเก่งแท้วะตุจอยเก่งแท้
มา
ลืมคำมึงก่อนเนาะอหย่างนี้นะ
แล้วก็บ่
ผ่านก่อน
ครับ
โอ้ย
โอ้
ผักบัว
ถูกต้องอื
อ่าเอ้ยบ่น่าพลาดเลย
ม
บักเล่น
อ่ะ ถูกต้องไป
ป้าจัดคือเก่งเลยว่าเกมนี้
หวยคนสลาดเนาะ
บักเล่น เย้
เออถูกอีหลี
เอามีบักเล่นสองอัน
เล่นเล่นน้อยเล่นใหญ่อีก
น้อยๆใหญ่
มามาต่อ
เอาถึงนะ หัวถึง
หัวบัวใหญ่
ถูกต้องว้าว
อืม หอมบัว หอมบัว
บอถึกบอถึก
เมียเกาะมากยังเกาะ
หมักน้ำหมักน้ำอันนี้นะ
มายังเกาะ
ต้องอย่ามากระทะนี่มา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 เหลืออีกสี่หมากสุดท้ายเด้อ
ซีมากสุดท้ายว่ะ
อืม
บักเล่น
ถูกต้อง
ไปจานลูกจาน
มา
กระทัน
บอถึก มาขำป้อม ตายแล้ว ตัวจอยมาตัวจอย
เบิดแล้วนี่
สามหมากสุดท้าย
สามมาก
สามมากสุดท้าย
อืมหมักอย่างหมักอย่างเนาะ
บ่ได้เบิ่ง คำมันก็เด้อ เออบักเกี้ย
ว้าว
บักเกี้ย
ว้าว
สุดท้าย
หมากสุดท้ายเด้อ หืม
มากเอียงวะ
สี่สามสองหนึ
หัวเอียงวะแกง่อะนะ
ง ศูนย์หมดเวลา
มาก
โอเค
แปลว่าเกมนี้ บ่มีไผได้ห้าล้านบ่มีไผชนะเนาะ และทุกคนฝากไปเลยเด้อผู้ใดที่ว่าอยากลุ้นโซกเอาเนาะเงินห้าสิบพันแสนหนึ่งจนฮอดห้าสิบล้านเนาะกับสบู่ปะคารอบอกต่อเด้อนี่นี่นี่เอาไปเลยสามก้อนทรงฟรีสามก้อนทรงฟรีรุ่น iPhone สิบหก Pro Max รถจักร พี ซี เอ็กซ์ Kick i เว็บร้อย Giorno และก็สายคอคำพร้อมเด้อหีบมาเอาหยุดแจกท้ายปีนี้ สามก้อนส่งฟรี สิบ ก้อนในราคาส่งในราคาตัวแทนฮับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศลาวผู้ใดอยากเป็นตัวแทนมาลดขายดีขายพวกขายปัง
และโลชั่นบอกต่อสองเซตแบบนี้ ผิวขาวผิวใสเอาโลชั่นบอกต่อไปใส่มีขูดรุ่นโซพร้อมเด้อสองเซตราคาบ่แพงแม่นเอาเลยเด้อ
ขอบใจละลาย
ขอบใจ